ก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับนะ ตอนนี้ <coughs> สวัสดีทุกๆคนกันด้วยนะครับนะ ในคลิปนี้เนี่ยเราก็มาอยู่กันใน Demon Lo Demonology เออ น่าจะอ่านประมาณนี้ เล่นมาหลาย อี พี แล้วแต่ว่ายังจำชื่อไม่ค่อยได้นะ ไปคลิปนี้เนี่ยเรามาอยู่กันในบ้านเออบ้านอะไรอะโอ้โหมืดจัดเลยมองไม่เห็นเลยอะเอาเป็นว่าเรามาอยู่ในบ้านเลขที่สองแปดศูนย์แปดแล้วกันนะ บ้านอะไรก็ไม่รู้ ในตานี้เนี่ยเหมือนจะมีคนมาค่อนข้างเยอะเลย ผมเนี่ยโอ้โหอุปกรณ์ใช้ได้แค่กล้องถ่ายรูปนี้ โอ้โหมืดจัดเลยจะเข้าไปยังไงล่ะพวก จะเข้ายังไงครับ มืดเกิน มีไฟฉายเอาไฟฉายก็ไปหมดแล้ว คนอื่นเอาไฟฉายไปหมดแล้ว ดูท่าน่าจะยากแล้ว <laughs> ไม่กล้าเข้าบ้าน นูบนี่เองไม่กล้าเข้าเลยเหรอ วางไว้หน้าประตู โอเค เดี๋ยวผมหา Ghost Orb ไอ้กล้องตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรากดสองนะ มันสามารถ อู้ มันสามารถมองหา Ghost Orb ได้ แล้วก็สว่างด้วย เช็ค orb โอเค เขาบอกให้เช็คนะ เดี๋ยวผมจะเดินเช็ค มีไหมเอ่ย ไม่มีตรงนี้ orb เหรอ โห ตรงนี้ขาว มองไม่เห็นนะ มีไหม ไม่มีครับ ห้อง เฮ้ย ทำไมประตูมัน โอ้ ประตูมันแกล้งผม โอ้ เปิดเดี๋ยวนี้ โอเค อืม ไม่มีครับ ไม่มี ห้องนี้ไม่มี Ghost Orb ห้องนี้ก็ไม่มีนะ ไม่มีเหมือนกัน แล้วห้องนี้ล่ะ ไม่มี Ghost Orb ไม่มี ไม่มี Ghost Orb เลยครับ เข้าตู้ก่อน โอเค เข้าตู้แล้ว จากนั้นก็พิมพ์บอกทุกคนว่า เอ่อ no orb orb เขียนไงเนี่ย O R B หรือเปล่า เออ ใช่ใช่ ไม่มีลูกแก้วครับ โอเค ไม่มีลูกแก้ว ผมดูทุกที่แล้วนะ ไม่มี มีของต้องสาปหรือเปล่า มีของต้องสาปไหม โห มืดจัดเลยอะ ไม่มีของต้องสาปเลยอะ No hand spin No hand spin เหรอโอ้โห ไม่มีหลายอย่างเลยอะผีมันยังไม่ทำอะไรเลย Radio เสียง อืม Box sorry ผมไม่มีอุปกรณ์เลยทุกคนเอาอุปกรณ์ไปหมดอะแล้วเอาไปไว้ไหนกันหมดล่ะ ผมไม่มีเลย อุปกรณ์ไม่มีทิ้งไว้เลยอะดูดิ เหมือนจะเตรียมอุปกรณ์มาน้อยกันด้วยนะ แต่ว่าคนมันเยอะเกินก็ต้องแบ่งกันว่าใครจะทำอะไร โอเคเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะเดินหาข้อมูลแล้วกันนะว่ามันมีอะไรบ้าง ตามที่เพื่อนเขาทำไว้นี่ วางเกลือ อ๋อนี่เขาอยู่ห้องนี้เหรอ ห้องนี้เหรอ I think no off ใช่ ใช่ครับ เดี๋ยว ไม่มีออฟครับ ผมส่องหาทุกห้องเลย ไหนอ่ะ โหโนไม่มี There is not nightmare It is not ฮะ โอเค เดี๋ยวผมลองถามผีด้วยกันว่าว่ามันมีอยู่ป่ะโหแต่มืดจริงอ่ะ มันเปิดไฟได้ไหมอ่ะ มืดจัด เปิดไฟไม่ได้ด้วย เหมือนไฟดับนะ แล้วจะทำยังไงอ่ะ มันมันมีสวิตช์ไฟไหม ซ่อมไฟอะไรอย่างเงี้ย โห โคตรมืดอ่ะ ถ้าผมไม่มีไอ้กล้องนี้นะ คือมองอะไรแทบไม่เห็นเลย มีอะไรบ้าง ไม่มีพวก curse No spirit box ไม่มีผมส่องหาแล้วเนี่ย ผมคุยแล้ว เฮ้ยเฮ้ย มันตอบ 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 ตอบ ตอบพวก ตอบ เสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายทำไมไม่ได้ยินเลย โอ้ โอ้ my god มันมาแล้ว สรุปมันเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชาย ถ้าเสียงผู้หญิงเนี่ยอาจจะเป็นโอกาสที่จะมีเอ้ย โอกาสที่จะเป็นไซเรนเนี่ยสูง ทำไมเพื่อนถามแล้วมันไม่ตอบ ทำไมผมถามแล้วมันตอบวะ ไปแล้วใช่ไหม ไปแล้ว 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 salt เกลือไม่มีปฏิกิริยา อืม ผีตัวนี้มันตอบนะ แต่ดอกไม้กับหนังสืออยู่ไหนก่อน ดอกไม้กับหนังสือไม่มีการตอบอะไรเลย อุ้ย นี่มันตุ๊กตา เลเซอร์เหรอ เจอเหรอ เอานี่ handprint handprint ครับ handprint เข้าตู้กันเลย handprint โอเค มี handprint นะ แม็กเวช ทำไมเวชอะ ทำไมอะ มี Project Letter แต่คุณยังว่าดีเรียบร้อยเหรอ มันตอบใช่ครับ มันตอบนะ แต่มันมี handprint ด้วยนะ มันไอตัวนี้มันวิญญาณทำให้พลังงานของนักล่าหมดอย่างรวดเร็ว พวกเขาปฏิเสธที่จะรบกวนสายเกลือ คืออะไรก่อน เออ โอ้โห จะพิมพ์ก็ไม่ได้ ผีมาต่อเนื่องเลย มันมี handprint เพื่อน ถ้ามันมี handprint เนี่ยก็คือมันไม่ใช่ Wraith แน่นอน เพื่อนเขาบอกเป็น Wraith นะ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็น เอ่อ เคเลสหรือเปล่า อาจจะต้องรอให้ผีมันทำไอ้ทำให้ดอกไม้มันเหี่ยวก่อนนะ หรือว่า entity อ่ะ เออ มี Project Letter ปะ มี Project Letter ก็ entity ดิ ใช่ไหม เพื่อนเขาบอกว่ามี Project Letter ก็อาจจะใช่นะ entity ปล่อยไว้ละ ผมจะบอกเข้าไปว่า is entity โอเค ผมคิดว่าน่าใช่เป็น entity แหละ มีความเป็นไปได้เพราะว่า แต่ผมยังไม่เห็น Project Letter นะ เดี๋ยวผมถามเขาก่อน Project Project อะ มี Project Letter ไหมพวก Project ไหม ถ้าผมมี Project ก็คือใช่แน่นอนมันเป็น Entity อะ คิดว่าน่าจะใช่ ไม่มีใครตอบ Project and Spirit Box แต่ ไหน handprint Project Spirit Box ก็ handprint I found F U hands print ฉันเจอ handprint มันเขียนอย่างนี้หรือเปล่า ฉันฉันเจอ handprint นะ ใช่ป่ะมันแปลมันแปลว่าเจอหรือเปล่า คิดว่านี่เป็น entity อ้าวจะไปแล้วยังอ่ะ entity หรือเปล่าครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ใช่เดี๋ยวผมจะหาข้อมูลเพิ่ม อืม โอเคครับ เขาว่า entity เหมือนกันนะ มันก็น่าจะใช่แหละ เพราะว่ามันเหลือแค่อย่างเดียว ยังไม่ได้วัดอุณหภูมิด้วย เออ แต่ไม่เป็นไร หลักฐานมันครบแล้วไปเลย จะใช่หรือเปล่า entity ไหม โอ้ ใช่จริงด้วยนะ เป็น entity จริงๆ เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ ก็ <coughs> เอาเป็นว่านะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ผมด้วยนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ